สปอยนรกเรื่อง Death Note ก็ทำแนวรักโรแมนติกอะไรมาเยอะแล้วขอเปลี่ยนแนวบ้างเล็กน้อยแล้วกันนะ อันที่จริงแล้วไอ้เรื่องนี้เนี่ยพี่ก็ทำไปแล้วนะ แต่ว่าไอ้เวอร์ชันตอนนั้นมันไม่ใช่นรกไงรอบนี้เนี่ยเป็นเวอร์ชันนรก ก็การรีเมคใหม่นั่นเองเป็นเวอร์ชันอีกเวอร์ชันหนึ่งใครอยากเห็นเวอร์ชันตอนนั้นเนี่ยก็แบบย้อนกลับไปดูแล้วกันนะ เอาอย่างนี้ดีกว่าแบบถ้าเกิดสมมตินะ ถึงโอกาสมันจะเกิดขึ้นได้น้อยมากๆน้อยสุดๆก็เถอะ แต่ถ้าเกิดว่าคลิปนี้ถึง100,000วิวพี่ก็แบบว่าแบบจะลองทำคอนเทนต์ดูละกันคอนเทนต์แต่ง maid และใช้ชีวิตเป็นผู้หญิงหนึ่งวัน อันนี้นี่ก็เป็น challenge ขำๆนะรู้เดี๋ยวรู้อยู่หรอกว่ามันไม่ถึงหรอก เปิดมานะฉากต้นเรื่องที่ดินแดนยมทูตไอ้พวกยมทูตเนี่ยก็แบบนั่งเล่นโขงเล่นขางอะไรกันไปนะ เพราะว่าถึงแม้เป็นยมทูตก็จริงนะไม่มีวันตายไงมันน่าเบื่ออะไรพวกนี้ไง และไอ้ยมทูตคนนี้เนี่ยก็เป็นตัวหลักด้วยชื่อว่าโลก ตัดภาพมาที่แดนมนุษย์ คนนี้เนี่ยมีชื่อว่ายางามิไลท์ซึ่งก็เป็นพระเอกของเรื่องนี้ และตัวของยางามิไลท์เนี่ยก็เป็นคนที่เรียนเก่งอะไรพวกนี้ด้วยนะ ไม่ว่าจะไปไหนๆเนี่ยยางามิไลท์เนี่ยก็ได้ที่หนึ่งเดี๋ยววันนั้นเนี่ยยางามิไลท์เนี่ยก็แบบไปเจอสมุดอันนึงนะ สมุดนั้นเนี่ยมีชื่อว่า Death Note และไอ้สมุดนั้นเนี่ยมันก็แบบเขียนขึ้นมาด้วยนะว่า เขียนชื่อคนที่อยากฆ่าลงไปแล้วชื่อคนนั้นเนี่ยจะถึงฆ่าจริง ๆ ทางไลท์เนี่ยก็ว่าบ้านามันจะแบบเป็นไปได้ไงเราเรื่องไร้สาระเพ้อเจ้อน่ะแบบใครเขียนไว้ก็ไม่รู้อ่ะแต่กูเก็บมาก่อนไอ้เหี้ย ทางร้านนี่ก็เก็บก็กลับบ้านมานะ และคราวนี้ในทางไลท์นี่ก็ลองเปิดอ่านดูนะว่ามันมีรายละเอียดอะไรพวกนี้หรือเปล่า โดยรายละเอียดเนี่ยก็จับใจความได้ว่าถ้าเกิดเขียนลงไปเนี่ยคนน่าจะหัวใจวาย แต่ไอ้เงื่อนไขการใช้นี่ก็ต้องเห็นแบบหน้าตาคนนั้นด้วย แล้วก็รู้ชื่อคนนั้นถึงจะฆ่าได้ไลท์เนี่ยก็ว่านะแบบ ไร้สาระนะใครมีจินตนาการขนาดนี้เนี่ยเขานะแบบโอ้ยปวดหัวกับไอ้คนที่มันเขียนจริงๆเลยนะ ไหนกูลองเขียนดิ <laughs> ไอ้สัส เหี้ยอะไรเนี่ย โดยไลท์เนี่ยก็ลองเขียนชื่อคนร้ายที่อยู่ในทีวีนะ แล้วทางไลท์เนี่ยก็ลองจับเวลาตามที่แบบสมุดมันบอกนะ 40 วิจะเกิดเหตุการณ์จริง และไอ้ภายใน 40 วิเนี่ยเขียนสาเหตุการตายได้ แต่ต้องแบบไม่เกินจริงเกินไป พอผ่านไป 40 วิเนี่ยข่าวก็ออกมานะ แบบคนร้ายเนี่ยหัวใจวายไลท์เนี่ยก็คิดนะแบบมันเรื่องบังเอิญน่ะไหนลองเขียนอีกคนเนี่ยไม่ใช่ ไม่ใช่ เขียนอีกคนก็เหี้ยละ วันต่อมาทางไลท์เนี่ยก็มาโรงเรียนนะ ก็เห็นแบบคนถูกไถตังค์ด้วย พอตกเย็นมาเนี่ยก็เจอผู้หญิงในโดนฉุดข่มขืน ตัวไลท์เนี่ยก็อดใจช่วยไม่ได้นะ ก็เลยแบบลองเขียนชื่อคนนั้นไปดู และครั้งนี้เนี่ยทางไลท์เนี่ยก็เขียนสาเหตุการตายไปด้วยว่าคนร้ายคนนั้นเนี่ยแบบถูกรถชนตายแล้วพวกเนี้ยทำให้ทางไลท์เนี่ยก็เริ่มปักใจเชื่อแล้วนะ ว่ามันเป็นความจริงไอ้สมุดที่มันเขียนมาอย่างเงี้ยมันตายจริงๆ ตัดภาพมาที่ดินแดนยมทูต ทางยมทูตลูกเนี่ยก็บอกเพื่อนๆนะว่าจะลงไปแดนมนุษย์แล้วพวกเพื่อนๆยมทูตเนี่ยก็ถามนะว่าทำไมล่ะอะไรพวกนี้หรอเป็นไรหรอทำไมถึงต้องลงไปล่ะลูกเนี่ยก็ว่านะ แบบสมุดเดธโน้ตหายเลยพวกเนี้ยนะก็เลยต้องลงไป แล้วหลังจากนั้นเนี่ยลูกเนี่ยก็กางปีกลงไปโลกมนุษย์นะไลท์กลับมาที่บ้านเนี่ยแม่เนี่ยก็ขอดูผลสอบนะเป็นไงบ้าง แต่ทุกอย่างเนี่ยก็ตามคาดเลยไลท์เนี่ยก็ที่หนึ่งอีกแล้ว แม่เนี่ยก็เสนอของรางวัลให้นั่นแต่ไลท์เนี่ยก็ไม่เอาเพราะว่าสิ่งที่อยากได้เนี่ยมีแล้วก็คือเดธโน้ตไลท์เนี่ยก็ไปเปิดสมุดรายชื่อนะ แบบเรียงเป็นแถวเลยแล้วก็หัวเราะด้วยความสะใจ ทางลูกเนี่ยก็แบบโมมาพอดีนะแล้วก็ถามว่าสะใจมากหรือเปล่า ไลท์เนี่ยก็ตกใจนะแบบ นายเป็นใครอ่ะลูกเนี่ยก็บอกนะว่าลูกเนี่ยคือยมทูตนะสมุดเล่มนู้นน่ะเป็นของลูกเองไลท์เนี่ยก็รวบรวมสตินะแล้วก็บอกว่า คือ ไม่กลัวนายหรอกนะใช่ไหมนะ ไลท์เนี่ยก็ถามนะว่านายนี่จะเอามาวิญญาณของฉันไปเหรอ ลูกเนี่ยก็พูดกลับมานะว่าเนี่ยคือสิ่งที่มนุษย์งมงายขึ้นมาเองทั้งนั้นแหละสมุดเล่มนี้เนี่ยถ้าเกิดอยู่ที่ใดก็จะเป็นของที่นั่นไปเลย ถ้าอยู่ที่ดินแดนยมทูตเนี่ยก็เป็นของยมทูตแต่นี่มันตกลงมาที่แดนมนุษย์แน่นอนมันต้องเป็นของมนุษย์อยู่แล้วซึ่งก็หมายความว่าสมุดเล่มนี้เนี่ยเป็นของไลท์นั่นแหละในตอนนั้นเองเนี่ยแม่ของไลท์เนี่ยก็มาเคาะประตูนะเอาแอปเปิลมาฝากทางไลท์เนี่ยก็สงสัยนะว่าทำไมแบบคือไม่เห็นลูกล่ะลูกเนี่ยก็บอกนะ ว่าคนที่ถือคอสมุดเดธโน้ตของเขาเท่านั้นถึงจะเห็นเขาทางลูกเองเนี่ยก็พูดกับไลท์นะว่าจริงๆตัวเขาเองเนี่ยก็แปลกใจนะ ว่าตัวของไลท์ได้สมุดเดธโน้ตมา5วันแล้วแต่ก็ไม่เขียนทรงดีดเลยมั่วตัวน่ะ ทางไลท์เนี่ยก็เลยถามถึงผลข้างเคียงของสมุดนี้นะมีผลข้างเคียงอะไรหรือเปล่าทางลูกเนี่ยก็บอกนะว่าผู้ที่ใช้เดธโน้ตเนี่ยจะไม่มีทางขึ้นสวรรค์หรือลงนรกเด็ดขาดเลยซึ่งไอ้รายชื่อของสมุดเดธโน้ตนั่นน่ะก็คือชื่อเจ้าเองนั่นแหละ ทางลูกเองเนี่ยก็ถามสาเหตุนะว่าทำไมทางไลท์เนี่ยถึงแบบไม่เขียนมั่วซั่วล่ะฆ่าแต่คนชั่วอะไรพวกนี้หรอทางไลท์เนี่ยก็บอกนะว่าแบบเขาเนี่ยต้องการเป็นผู้ผดุงความยุติธรรมเพราะว่าตัวเขาเนี่ยก็เคยคิดนะถ้าเกิดเขาไม่ทำเนี่ยแล้วใครจะทำล่ะ แล้วก็ย้อนอดีตให้เห็นนะว่าไลท์เนี่ยเขียนด้วยความเมามันเลย เพลงนี้ก็แบบมันสัตว์ แบบมาทำนองไงโอ้โหโอ้โห ยังไง เป็นไงเป็นไงมันต้นฉบับไหมซื่อๆโอ้ย ทางไลท์นี่ก็บอกนะว่าจะเปลี่ยนแปลงโลกนี้สมัยทางลูกเองเนี่ยก็คิดแล้วแบบก็น่าสนุกดีการลงมาของลูกครั้งนี้เนี่ยก็ทำให้ไม่น่าเบื่อวันต่อมาทางไลท์เนี่ยก็มาเรียนตามปกติพอเลิกเรียนมาเนี่ยทางลูกเนี่ยก็พยายามชวนไลท์คุยนะทางไลท์เนี่ยก็บอกลูกนะว่ามีแค่ฉันที่ได้ยินนายนะเพราะงั้นระวังหน่อยเรื่องเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยไลท์เนี่ยก็กลับมาที่บ้านนะทางไลท์เองเนี่ยกลับมาเขียนชื่อคนร้ายให้ได้มากที่สุดไอ้ทางลูกเนี่ยก็นอนดูเพลินนะกินแอปเปิลไปด้วยท่าก็แบบ อยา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 ไอพี่นัทไอพี่นัทหยุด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 แม่งยมทูตก็ไม่เว้นในตอนนั้นเองเนี่ยน้องสายูเนี่ยก็มาเคาะประตูนะเพราะว่าน้องสายูเนี่ยต้องการให้ติวหนังสือให้ทางลูกเนี่ยก็เตือนด้วยความหวังดีนะระวังด้วยล่ะมนุษย์คนไหนเนี่ยที่จับเดธโน้ตเนี่ยก็จะเห็นลูกเหมือนกันทางร้ายเองเนี่ยก็ลืมคิดเรื่องนี้ไปซะสนิทเลยนะตัดภาพวันต่อมาหน้ากรมตำรวจทางกรมตำรวจตอนนี้เนี่ยก็วุ่นวายกันมากเลยนะเพราะว่าไอ้คนร้ายเนี่ยตายไป52รายด้วยสาเหตุที่แบบหัวใจวายอย่างเดียวเลยทางตำรวจบางคนเนี่ยก็บอกนะว่าแบบแต่ตายไปสักก็ดีส่วนอีกคนนึงก็บอกว่าอาจจะเป็นคดีฆาตกรรมก็ได้คนที่ฆ่าคนร้ายพวกนั้นเนี่ยก็มีความผิดทางกรมเนี่ยก็ถกเถียงกันเลยพวกนี้กันนะจนกระทั่งก็มีคนนึงเนี่ยเสนอขึ้นมาว่าต้องใช้แอลแล้วล่ะทางมัตสึดะที่เป็นลูกน้องหัวหน้าเนี่ยก็ถามนะว่าตัวของแอลเนี่ยคือใครหรอ ทางหัวหน้าเนี่ยก็บอกนะว่าไม่มีใครรู้รายชื่อ ไม่มีใครเคยเห็นหน้าเขาแอลเนี่ยก็เป็นแค่นามแฝงเท่านั้นแหละ โดยตัวของแอลเนี่ยก็มีประวัตินะ ตัวของแอลเองเนี่ยก็คือเป็นนักสืบที่เก่ง เป็นไพ่ไม้ตายของกรมตำรวจ ในขณะเดียวกันนั่นเองเนี่ยทางวาตาริเนี่ยก็เดินเข้ามานะเพราะเปิดเสียงแอลให้ฟัง โดยแอลเนี่ยก็บอกยืนยันนะว่าคีระเนี่ยได้ตามสืบมาสักครู่หนึ่งแล้วอยู่ภายในญี่ปุ่นนี่แหละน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 ะเชื่อไหมเชื่อไหมเดี๋ยวต่อไปก็แบบผู้ต้องสงสัยรายแรกยางามิไล ทางแอลเองเนี่ยก็ขอความร่วมมือกับตำรวจญี่ปุ่นทุกคนนะ ทางไลท์เองเนี่ยก็หาความปลอดภัยตัวเองได้แล้ว โดยการซ่อนสมุดไว้ในลิ้นชักเหมือนเดิมนี่แหละ โดยวิธีการเองเนี่ยก็เปลี่ยนเล็กน้อยนะ ก็คือจะซ่อนเดธโน้ตไว้ข้างล่าง และแถมกลไกเนี่ยก็คือการใช้ปากกาในการไขนะ เพราะว่ามันจะมีรูเล็กๆตรงนี้นะ แล้วก็แบบถ้าเกิดไม่ใช้ปากกาขึ้นมาเนี่ย สมุดเดธโน้ตเนี่ยก็จะถูกเผาทันทีไอ้ตรงหัวเชื้อเพลิงเนี่ยมีจุกยางอยู่ พอใส่ปากกาเข้าไปเนี่ยแบบปากกาเนี่ยก็จะดันจุกยางขึ้นทำให้แบบไม่มีการเผาไหม้ แต่ถ้าเกิดว่ามีการหยิบขึ้นไปทีไรแล้วก็นะ สิ่งนั้นก็จะเผาไหม้ไปทันที ในตอนนั้นเองเนี่ยก็มีการถ่ายทอดสดเข้ามาจากแอลนะ ครั้งนี้เนี่ยแอลเนี่ยก็ลงทุนเปิดหน้าเลย แล้วก็บอกว่าจะลงโทษคีระให้ได้ เพราะว่าการกระทำของคีระเนี่ยมันชั่วช้ามันส้นตีนมัน และใช่คีระที่หมายถึงก็คือไลท์นั่นแหละ ตัวของเขาเองเนี่ยได้นามแฝงว่าคีระนะ ไลท์เนี่ยก็หมั่นไส้แอลสุดๆ ไลท์เนี่ยก็เลยเขียนชื่อลงไปเลย ทางไลท์เองเนี่ยก็หัวเราะด้วยความสะใจนะ แต่ตัวเขานี่ก็หัวเราะได้ไม่นานนะแอลตัวจริงเนี่ยก็แทรกเข้ามา และแอลเนี่ยก็ได้รู้ข้อมูลอีกนะว่า ตัวของไลท์เนี่ยสามารถฆ่าคนได้โดยที่แบบไม่ต้องลงมือเองสินะ และแอลก็เนี่ยก็พูดขึ้นอีกนะว่าไอ้ภาพที่ฉายออกไปเนี่ยถึงแม้จะบอกว่าทั่วโลกก็เถอะ แต่อันที่จริงแล้วเนี่ยก็ฉายภายในแค่ญี่ปุ่น ตัวเขาเนี่ยก็ฉายตามเขตตามเขตไปแล้วนะ แล้วก็ได้รับรู้แล้วด้วยว่าแบบยังมีร้ายอยู่ในเขตนี้ไอ้เหยื่อรายแรกที่ก่อคดีเนี่ยก็คือเป็นแค่หนูทดลองเท่านั้น เพราะว่าทางแอลเนี่ยสืบหาหมดแล้ว ถ้าเกิดว่าตอนนี้เนี่ยไลท์เนี่ยถึงขั้นที่แบบวิกฤตแล้วมึงอยู่ภายในนี้แหละ มึงบอกเลยมึงเตรียมตัวโดนแน่คิระ และแอลเนี่ยก็ยั่วยวนยั่วโมโหนะ เย็ดฉันสิเอ้ยไม่ใช่ แอลเนี่ยก็ท้าทายนะว่าฆ่าฉันสิเพราะว่าแอลเนี่ยก็รู้อยู่แล้วนะว่าคีระเนี่ยฆ่าไม่ได้หรอกแอลเนี่ยก่อนที่จะไปก็พูดขึ้นมานะว่า ฉันเองก็ไม่รู้หรอกนะว่านายใช้วิธีการไหนในการฆ่าคนน่ะ แต่ว่าสิ่งที่นายทำเนี่ยมันผิด ฉันเนี่ยจะต้องจับนายเนี่ยขึ้นมาแดนประหารให้ได้ หลังจากที่แอลวางสายไปเนี่ยทั้งสองเนี่ยก็พูดพร้อมกันนะ ว่าอีกคนนึงเนี่ยก็พูดนะว่าจะจับนายให้ได้ อีกคนนึงเนี่ยก็บอกนะว่าจะฆ่านายให้ได้ ทางด้านกรมตำรวจเนี่ยตอนนี้เนี่ยกำลังสืบหานะ ทางแอลเนี่ยก็แบบได้ตรวจสอบเวลาฆ่าหมดแล้ว ซึ่งไอ้เวลาฆ่าเนี่ยมันตรงกับเด็กนักเรียน ส่วนสาเหตุการฆ่าเนี่ยไม่ได้เอาสนุกแน่นอน ทางด้านมัตสึดะเนี่ยก็คุยกับหัวหน้านะ ว่าแบบไม่ได้เข้าข้างคีระหรอกนะ แต่ว่าแบบการที่คนลดไปอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันไม่ใช่หรอ หัวหน้าเนี่ยก็ว่า ถ้างั้นมีใครจะเสนออะไรอีกไหม พอทุกคนเนี่ยไม่มีอะไรจะรายงานเนี่ย หัวหน้าก็เลยบอกกับแอลว่าจบการรายงานเท่านี้ พอหัวหน้ากลับบ้านมาเนี่ยก็ทำให้เรารู้ความจริงนะ ว่าหัวหน้าเนี่ยก็คือพ่อของไลท์และใช่ทำให้ทางไลท์เนี่ยค้นหาข้อมูลแบบคนร้ายได้ง่าย ๆ เลย หลังจากนั้นคนร้ายก็เริ่มล้มตายภายในคุกนะ แบบยิ่งหลายคนขึ้นเรื่อยๆเลย จังหวะ การตายภายในกรมตำรวจเนี่ยก็มีข้อมูลเปลี่ยนใหม่นะทางไลท์เนี่ยก็ลองแบบเปลี่ยนข้อมูลดูบ้างเพราะว่าไลท์ก็กำหนดเวลาตายด้วยเวลาไหนทำให้ตัวเอลเนี่ยก็สันนิษฐานว่าคีระเนี่ยสามารถกำหนดเวลาตายได้และแถมก็มีข้อมูลเชิงลึกภายในกรมตำรวจด้วยซึ่งก็ทำให้เอลมั่นใจนะว่าคีระอยู่แถวๆนี้แหละทั้งหมดเนี่ยก็เป็นไปตามแผนของไลท์นะเพราะว่าทางเอลเนี่ยไม่เปิดหน้าตาใช่ไหมทางเอลเองเนี่ยก็ไม่ค่อยไว้ใจตำรวจหรือว่าตำรวจเองเนี่ยก็ไม่ค่อยไว้ใจเอลซึ่งก็หมายความว่าทางตำรวจเนี่ยจะเป็นคนสืบหาเอลเองหลังจากนั้นไลท์เนี่ยก็จะไปเจอกับเอลซึ่งหน้าและทางตำรวจเนี่ยก็เริ่มแตกหักอะไรพวกนี้กันแล้วก็มีคนลาออกไปบ้างเพราะว่าก็ไม่อยากถูกคีระฆ่าอะไรพวกเนี้ย ทางเอลเองเนี่ยก็มาสืบหาคดีต่อไปนะทางไลท์ที่เดินกลับบ้านอยู่เนี่ยลูกเนี่ยก็พูดขึ้นนะว่าจริงๆเนี่ยตัวเขาเนี่ยไม่อยากเข้าข้างไลท์อะไรพวกนี้หรอกนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมีคนตามหลังไลท์อยู่ทำให้ไลท์เองก็รีบกลับบ้านนะแล้วจะหาวิธีจัดการมันทางลูกเนี่ยก็เลยเสนอดวงตายมทูตให้โดยความสามารถของดวงตาเนี่ยแค่มองเนี่ยก็เห็นชื่อแล้วว่าชื่อคนนั้นเนี่ยชื่ออะไรแต่ว่าสิ่งที่ต้องแลกเนี่ยก็คืออายุขัยครึ่งหนึ่งยมทูตเนี่ยก็บอกนะไม่สามารถบอกได้หรอกว่าชื่อใครเป็นชื่อใครหรือเห็นอายุขัยมนุษย์ก็ไม่สามารถบอกได้เป็นไงไลท์สนใจไหมตามันเนี่ยก็แบบ ไลท์ ทางไลท์เองเนี่ยก็ได้ตอบปฏิเสธไปนะเพราะว่าตัวเขาเนี่ยต้องการครองโลกนี้นานๆจริงๆมันไม่ใช่อ่ะจริงๆมันก็แบบกลัวเรื่องสั้นแหละไม่มีอะไร ทางลูกเนี่ยก็บอกนะว่าเขาแค่ยื่นข้อเสนอให้เผื่อไลท์เนี่ยจะเอาไลท์เนี่ยก็บอกนะว่าถ้าเกิดเป็นปีกเนี่ยก็น่าจะดีอยู่หรอกมันเป็นความฝันของมนุษย์หลายคนเนี่ยรู้มาทางไลท์เนี่ยก็นึกแผนการออกนะว่าจะตามหาคนที่มันติดตามเขายังไงทางไลท์เองเนี่ยก็ได้เขียนบางอย่างลงไปในเดธโน้ตทางพ่อของไลท์ที่นั่งอยู่เนี่ยก็ได้รับรายงานนะมีคนตาย6คน3คนเนี่ยตายด้วยหัวใจวายอีก3คนเนี่ยตายด้วยสาเหตุต่างๆแปลกๆกันไปหมดคนนึงวิ่งไปทางห้องน้ำอีกคนเนี่ยวาดรูปส่วนอีกคนเนี่ยเขียนอักษรอะไรไม่รู้แปลกๆทางวาตาลีเนี่ยก็ไปส่งให้แอลดูนะแอลเนี่ยก็ลองวิเคราะห์ดูหรือว่าคีระมันแบบต้องการจะทำอะไรกันแน่ถ้าเกิดว่าคีระเนี่ยมันสามารถกำหนดสาเหตุการตายได้ล่ะแสดงว่ามันกำลังทดลองอะไรบางอย่างอยู่ และใช่ไอ้ไลท์มันทดลองสาเหตุการตายได้ไหมใช่แล้วก็ลองทดลองดูมันทำได้เว้ยแต่เรื่องไหนที่เกินจริงแบบไม่สามารถทำได้มันก็จะแค่หัวใจวายอย่างเช่นคนแรกเนี่ยมันบอกให้เขียนหน้าเอลด้วยนะก่อนตายนะ และซึ่งคนคนนั้นเนี่ยไม่รู้จักเอลก็เลยไม่สามารถเขียนได้ส่วนอีกคนเนี่ยให้ไปตายที่ฝรั่งเศสภายใน1ชั่วโมงซึ่งแน่นอนว่าสาเหตุไหนมันเกินจริงเนี่ยมันไม่สามารถทำได้อยู่แล้วและไลท์เนี่ยก็เปิดรายชื่อโจรคนหนึ่งที่ปล้นธนาคาร2วันก่อนโดยไลท์เนี่ยก็บอกลูกนะว่ารอดูแผนต่อไปแล้วกันหลังจากนั้นด้วยความด้วยหอมของไลท์เนี่ยก็โทรนัดสาวออกเดทโดยคนที่สะกดรอยตามเนี่ยก็สะกดรอยตามต่อนะตอนแรกเนี่ยเขาเนี่ยก็จะถอดใจนั่นแหละเพราะว่าดูเหมือนว่าคู่เดททั่วไปนั่นเลยแต่เขาคิดไปมาเนี่ยเขาเลยคิดว่าตามต่ออีกหน่อยแล้วกันในระหว่างที่อยู่บนรถเนี่ยจู่ๆเนี่ยโจรคนนั้นก็เดินขึ้นมานั้นแล้วก็จี้ปล้นทางไลท์เนี่ยก็เลยเขียนกระดาษแล้วก็ส่งหาแฟนนะบอกว่าไม่ต้องกลัวเดี๋ยวแบบรอมันโจรเข้ามาใกล้ๆก่อนจะยึดปืนอะไรพวกนี้มันทางเขาที่สะกดรอยตามเนี่ยก็เลยบอกว่าไม่น่าจะมีอะไรหรอกมั้งทางไลท์เนี่ยคงไม่ใช่คีระหรอกเขาเนี่ยก็เลยบอกว่าแบบนั้นเนี่ยมันอันตรายเกินไปเดี๋ยวเขาเนี่ยจัดการเองพร้อมกับแสดงนามบัตรด้วยนะเขาคือ FBI มึงตายแล้วไอ้เหี้ย หลังจากนั้นทางไลท์เนี่ยก็เผลอทำกระดาษหล่นนะไอ้โจรเนี่ยก็เลยไม่ดู แต่กระดาษที่โจรเห็นเนี่ยมันก็แค่แบบเขียนออกเดทกันเฉยๆแต่ทางโจรเนี่ยไม่รู้ไงเนี่ยมันคือเดทโน้ตมันก็เลยเห็นยมทูต หลังจากนั้นไอ้โจรนั่นเนี่ยก็ประสาทหลอนนะกระหน่ำยิงยมทูตยับเลยทาง FBI คนนั้นที่ชื่อว่าเลเนี่ยก็เลยบอกทุกคนเนี่ยหมอบลงไอ้โจรคนนั้นเนี่ยก็ประสาทหลอนนะ ก็เลยวิ่งออกไปตายข้างนอกรถชนตาย ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยก็เป็นไปตามที่ไลท์คาดไว้เป๊ะ ซึ่ง ทางเลเองเนี่ยก็ได้เล่าเหตุการณ์ทุกอย่างให้ฟัง ไลท์เนี่ยก็มารับปากนะ จะไม่แพร่งพรายเรื่องนี้ให้ใครรู้หรอก เลเนี่ยก็บอกขอบใจมากนะ มึงโดน มันไม่แพร่งพรายใครรู้อยู่แล้วมันจะฆ่ามึง ทางไลท์เองเนี่ยกลับมาที่ห้องนั้นได้รายชื่อเลมาแล้ว และแน่นอนว่าทางเลเนี่ยก็กลับไปหาเมียนะ รุ่นเจ๊นี่หว่า เมียนายใช้ได้เนี่ย และเมียเขาเนี่ยก็เป็นอดีต FBI นะ ซึ่งแฟนของเขาเนี่ยก็บอกนะว่าเหตุการณ์ที่แบบโจรบุกปล้นเนี่ยมันใช่เหตุการณ์บังเอิญจริงๆหรอ ตัวของเลเนี่ยก็บอกนะว่า ไม่อยากให้เธอเนี่ยไปยุ่งพัวพันกับเรื่องนี้หรอกเพราะว่าเธอก็ออกจาก FBI มาแล้ว ทางไลท์เองเนี่ยก็เขียนสาเหตุการตายทุกอย่างอะนะ หลังจากนั้นไลท์เนี่ยก็จี้เลนะแล้วก็บอกว่าถ้าเกิดคุณหันมาเนี่ยตายแน่ และตัวของไลท์เนี่ยก็พิสูจน์นะว่าไลท์เนี่ยคือคีระตัวจริง โดยการเชือดพนักงานคนนั้นให้ลิงดูเลย ทางไลท์เนี่ยก็บอกนะว่าคนนั้นเนี่ยทำร้ายร่างกายเมียแต่แบบฟ้องไปหลายครั้งแล้วคดีไม่ดำเนินสักทีหรอก ทางไลท์เนี่ยก็บอกนะว่าทำตามที่เขาบอกไม่งั้นเขาฆ่าเมียคุณแน่ทำให้เลเนี่ยก็ต้องทำตามที่บอกนะไลท์เนี่ยก็บอกให้รับซองเอกสารนี้ไป ตัวของไลท์เนี่ยก็บอกให้ไปขึ้นรถไฟไปเลย หลังจากนั้นเนี่ยไลท์เนี่ยก็บอกให้เปิดซองจดหมายนะ แล้วก็เขียนชื่อ FBI ทั้งหมดที่ไล่ตามเขา เลเนี่ยก็จำใจเขียนไปนะ เพราะไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ยมันต้องการจะทำอะไรกันแน่คีระน่ะ หลังจากนั้นทางไลท์เนี่ยก็บอกนะว่า พอเสร็จแล้วเนี่ยก็ลงจากรถไฟไปแล้วแกล้งลืมทิ้งไว้ พอเลก้าออกจากรถไฟเนี่ยก็หัวใจวายนะ เลเนี่ยก็เขียนแบบเป็นไลท์ยางามิไลท์เลพูดอย่างนี้เลยยางามิไลท์ พ่อมึง และแถมมันก็ไม่ใช่แค่นั้นด้วย ไอ้ชื่อ 12 คนที่มันเขียนไปอยู่ในเดทโน้ตทั้งนั้นน่ะ บอกแล้วมันเล่นงานมึงแน่มันเล่นงานพวกมึง 12 ตัวนั่นเนี่ย ทางกรมตำรวจเนี่ยก็ได้รู้ข่าวนะรวมถึงแอลด้วย ทางแอลเนี่ยส่ง FBI ไปนะให้ไปติดตามแบบคนรอบตัวตำรวจทุกคนทำให้ตำรวจทุกคนเนี่ยก็เริ่มไม่ไว้ใจแอลแล้วทำไมต้องมาทำลับหลังกันอย่างนี้ด้วยล่ะ ทางพ่อของไลท์ก็กลับมาที่บ้านนะแล้วบอกความจริงไปว่า ตัวเขาเนี่ยจะสืบคดีคีระนะ แล้วซึ่งคนที่สืบคดีเนี่ยมีโอกาสตายได้ทุกเมื่อ น้องสาวยูเนี่ยก็บอกให้พ่อเนี่ยถอนตัวได้ไหม แต่พ่อเนี่ยก็บอกนะว่าพ่อเนี่ยไม่อาจปล่อยคนชั่วให้มันลอยนวลนะกับไอ้คีระน่ะพ่อจะจับมันมาให้ได้ มันชั่ว มันชั่วช้า มันเลวทรามไลท์ก้มหน้าไอ้สัส ทางไลท์เองเนี่ยก็เงยหน้าขึ้นนะแล้วก็บอกภูมิใจในตัวพ่อมากครับ แต่ถ้าเกิดพ่อเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยตัวเขาเนี่ยจะเป็นคนตามจับคีระเอง เออลูกที่ดี ตัวเองตามจับตัวเอง เออ อย่างนี้ใครสวย ทางคุณพ่อที่เป็นหัวหน้ากรมตำรวจเนี่ยก็มาถามทุกคนนะใครพร้อมที่จะเผชิญกับคีระให้อยู่ตรงนี้ต่อไป ส่วนใครที่รักโตกลัวตายยังไม่อยากตายตอนนี้เนี่ยก็รีบถอนตัวซะทางพ่อเนี่ยก็พูดอย่างนี้เลย สุดท้ายแล้วเนี่ยก็เหลือประมาณ6คนแอลเองเนี่ยก็บอกนะว่าเขาเนี่ยเชื่อใจทุกคนนะ แต่ทุกคนเนี่ยก็ไม่เชื่อใจแอลเลยเพราะว่าไม่เคยเห็นหน้าค่าตาอะไรพวกเนี้ยแอลเนี่ยก็นัดทุกคนมานะแล้วก็เปิดหน้าให้ดูเลย ทุกคนเนี่ยก็พูดคุยกันนะว่าแอลเนี่ยเชื่อถือได้ไหมนะอาจจะส่งคนมาแทนก็ได้นะ แล้วก็มีตำรวจคนนึงเนี่ยแบบเดินออกไปนะแล้วบอกไม่ขอเชื่อใจแอลเด็ดขาดทำให้ตำรวจเนี่ยก็เหลือแค่5คนนะ ทั้ง5คนเนี่ยก็มาหาแอลตามนัด ส่วนแอลเนี่ยก็พูดกับคีรานะว่ามาเจอกันสักตั้งไหม